หากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มีทั้งบริการ gift card และเกมชั้นนำมากมาย ต้อง Junebiko Shop รับประกันได้เลยว่าปลอดภัยและคุ้มค่าต้อง Junebiko Shop เท่านั้น เพราะผมเองก็เติมกับทางร้านนี้ด้วย สามารถ add ไลน์หรือ Facebook ที่ขึ้นบนหน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพวกผมอีกครั้งนะครับ The Destiny วันนี้มาอยู่ในเกม Summoners War Lost Centuria อีกครั้งนะครับ นี่ตัวอวยของเราเอง วิ่งเปิดคลิป อ่ะ ก็ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ <laughs> ก็ยังอยู่ที่แต้ม 2,500 อยู่เลยนะ ไม่ค่อยได้ไต่ เพราะช่วงนี้ติดทั้งสอบทั้งทำงานนะ ก็อาจจะห่างหายกันไปบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ทีมที่ผมไต่ขึ้นมาถึง 2,500 ดีกว่านะ ก็ได้ลองเล่นดูแล้วก็สนุกดีนะทีมเนี้ย นี่ ทีมนี้เลยนะ ตัวแท้งหลักจะเป็น 2 ตัวนะครับ ก็คือเจ้าพาราดินแสง แล้วก็เจ้าโกเลมน้ำนะครับ ก็เบอร์นาร์ดหรือว่ากิฟฟอนลมเนี่ยก็คือเร่ง turn อยู่แล้วนะ แล้วก็เอเลนอร์เอามาลบ buff กับ heal damage 3ตัวนะครับ นี่เป็น damage เดี่ยวเอาไว้เจาะนะครับ ถ้าไม่จำเป็นต้องเจาะก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะ แล้วก็ damage ศาสตร์ skill นะครับ แล้วก็ damage carry หลังเกมนะ นั่นก็คือลาพีสลาพีสเอาไว้แบกนะครับ อยู่เลเวล9ด้วย key หลักของทีมนี้ก็คือเจ้า นกนี่เลยนะ key หลักคือเจ้านกเลยนะทำไมถึงเป็น key หลักใช่ไหม เดี๋ยวไปดูที่หิน skill กันนะ หิน skill ของเจ้านกของผมเนี่ย มันค่อนข้างพิเศษนะครับ หิน skill ไหนวะ นี่หิน skill สีเขียว นั่นก็คือมอบเอฟเฟกต์ เพิ่ม attack หนึ่งระดับให้พรรคพวกนั่นเองนะครับ อันเนี้ย เวลาเรา ขอพูดนี้ก่อนดีกว่า การความสามารถของนกบางคนก็รู้อยู่แล้วล่ะ ก็คือเวลาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยใช้ skill ไปแล้วอ่ะ ใช้การ์ด skill ไปแล้วหนึ่งครั้งเนี่ย เวลาเรากดนกปั๊บการ์ด skill ตัวที่ใช้ไปเมื่อกี้นกก็จะเอาขึ้นมาบน deck เราได้อีกครั้งหนึ่งนะบนมือเราอะสมมติว่าผมใช้ผัวไฟเผาศัตรูไปตุ้ม นกกด skill ดึงการ์ดผัวไฟกลับมานะก็ใช้ผัวไฟได้อีกรอบหนึ่ง แล้วมีหิน skill ก็คือ การ์ดที่นกดึงกลับมานะจะเพิ่ม attack ให้คนนั้นด้วยนะ ผมใช้ผัวไฟ นกดึงการ์ดกลับมาก็ได้ buff attack ให้ผัวไฟด้วย ใช้ลาพีสนกดึงการ์ดกลับมา buff attack ให้ลาพีสด้วย นี่นะมันเลยเป็นตัว key นะครับ ทำให้ทีมเราเก่งขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู rune คร่าวๆดีกว่านะ ลาพีสผมก็จัดเต็มเลยนะ rune set attack นะครับ rune พิฆาต เอเลนอร์ก็เอาเลือดเฉยๆ โซเฟียเอาเลือดเฉยๆนะ แล้วก็นี่ก็เอาเลือดเฉยๆนะครับ พาราดิน ก็เจ้าคุณก็เป็นเลือดนะ คุณเนี่ย ใช้สลับกับหมีก็ได้นะ แต่ผมว่าผมใช้คุณดีกว่าเอาไว้ขัด skill เขานะ ก็เบอร์นาร์ดเล่นเป็น swift นะครับ เอาเร่งความเร็วนะ นกก็เป็นเลือดนะ จริงๆนกผมยังหาที่ลงไม่ได้ก็เลยใช้เลือดไปก่อนนะครับ แล้วก็ผัวไฟเป็น damage แบบกากๆเลย นะ damage ส่วนใหญ่จะอยู่ที่เจ้าลาพิษมากกว่านะครับ อ่ะ ก็มาดูคาถากันนะ คาถาผมเนี่ยใช้เป็น fireball สาดพิษแล้วก็ล้างสถานะนะ fireball เนี่ยเอาไว้ขัดแถวหลังนะ สมมติอีกฝ่ายใช้ skill มาแล้วก็ใช้ stun ขัดแถวหลังไปเลย พิษก็สาดไปเลยนะสาดไปกับผัวทำให้เกิด damage ได้เยอะมากเลยนะ ถ้าเราโดนพิษอีกฝ่ายเราก็ใช้เคลียร์แลนล้าง หรือไม่ก็ใช้เอเลนอร์ล้างนะครับ ก็ทีมนี้จะเป็นทีมที่จบไวมาก เล่นให้ไว จบให้ไว ดูจังหวะดีๆ ถ้าผิดจังหวะโอกาสแพ้คือสูงมากนะ ถ้าโดนยื้อโอกาสแพ้ก็สูงเหมือนกัน คือท้ายเกมเนี่ย ถ้าเราตายหมดเนี่ย เราต้องฝากความหวังไปที่ลาพิษนะครับ ลาพิษกดรอ counter skill อย่างเดียวเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยว่าผมจะชนะบ้างหรือเปล่านะ ไป ก่อนผมมาอ่านนะผมชนะรัวๆเลยนะ เจอทีมนี้ไป ไหนมาลองดูซิ เจอก็มาดี้คนไทย โอ้ยทีมโหดนะเนี่ย มีหินม่วงด้วย ทีมเขามีตัวเผาตัวหนึ่งนะ ก็เจ้าอนุบิสเป็น damage หลัก กับหอมนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะชนะไหมนะ ผมว่าน่าจะชนะ อุ้ยไม่แน่แล้วการไม่ขึ้นมือเลย เดี๋ยวเล่นรอ turn ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะ เก็บ mana ไปก่อนนะ รอดูว่าเขาจะทำอะไรนะครับ โอเค เฮ้ยมันลบไม่ได้รู้สึก มันลบได้ ลบได้แต่ว่าจะย้ายที่นะครับ โอเคไม่เท่าไหร่นะ ใช้ผัวศาสตร์ไปแล้ว ตุ้ม ก็เรียกการ์ดขึ้นมานะ ได้ buff attack ด้วย เดี๋ยวหน่วง skill ไว้นิดหน่อย ตัน ดึงคุณขึ้นมา อุ้ยไม่ทัน โอเคไม่เป็นไรนะ ตันไป โอเค ผมว่าผมใช้ผัวต่อเลย โอเค ได้ buff attack อยู่นะ แรงขึ้นเห็นปะ เขาใช้ไอ้นี่มานะครับ ผมใช้เคลียร์ฮิวขึ้นมาก่อนดีกว่า นี่ผมเล่นใจร้อนเกินไปนะ โอเคนะ เพราะได้ mana คืนด้วย เร่ง turn ขึ้นไปครับปึ๊บ รอดูเขาอีกฝ่ายว่าเขาจะเล่นอะไรนะ ผมอาจจะใช้ลาพิษแก้ทางนะ เขาไม่กดเรากดเอง โอเคใช้นกมา ลาพิษดึงไปเจ็บ เจ็บละซีเจ็บละซี ไม่ค่อยขนามือนะครับ หัวเผาไปเลย โอเคไม่เป็นไรนะ เบอร์นาร์ดเราตายก็ไม่เป็นไรนะ เบอร์นาร์ดเราเพิ่งไอ้นี่ เบอร์นาร์ดเราเพิ่งเร่ง turn นะครับ หัวเผาต่อนะมัน stack กันได้นะครับดูจากหัวกะโหลกนะมันจะมีจำนวนมากขึ้นนะครับนั่นคือการ stack ไม่ได้ซ้อนทับไม่ได้นะครับเห็นไหมมีจำนวนมากขึ้น ก็โยนบ่อพิษไปเลย โอเคเขาเคลียร์มา ไม่เป็นไร เล่นใจเย็นๆก่อนก็ได้ ดูผมเล่นใจร้อนมากเลย <laughs> ผมรำคาญในเนี่ยฟินิกอะโอเคนะ อ่ะทีนี้เหลือแถวสุดท้ายแล้วเราไม่ต้องเคร่งกับการใช้ผัวมากก็ได้นะเราใช้ลาพิษแทนนะครับ โอเคเขาใช้ skill ไปแล้วนะเขาไม่มี mana นะ ดึงไป ผัว buff ไม่มีผัวนกดึงกลับมา ดึงการ์ดกลับมาได้ buff ด้วย นะครับ ATK 1ระดับ เมื่อกี้เขาใช้การ์ดไปแล้วนะผมควรจะรีบกดกว่านี้ไม่เป็นไรนะ ยังไงเราก็ชนะนี่เห็นไหม เราไม่ต้องดึงแล้วก็ได้เนี่ย เคาน์เตอร์ไป จบอย่างสวยงามครับ เป็นไงทีมเราแบบสาด damage รัวๆเลย ข้อเสียของทีมนี้ก็คือตัวในทีมผมอะมันไม่ค่อยถึกมากนะครับตัวที่รับ damage อยู่แนวหน้าเนี่ย ถ้าใครมีตัวที่ถึกกว่านี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ควรเป็นทีมที่จบไวไหมไวนะเพราะว่า ถ้ายื้อได้แถวหน้าเราพังเนี่ยแถวหลังเราตายเร็วถ้าแถวหน้าเราตายเร็วแถวหลังก็โดนทะลวงเข้ามาได้ใช่ไหมพูดอะไรวะ <laughs> ถ้าแถวหน้าเราตายไวใช่ไหมแถวหลังมันก็โดนทะลวงเข้ามาเราทำ damage ได้ไม่ไวพออย่างเงี้ยเราก็จะแพ้เองนะครับ ก็ดูที่ลาพิษผมเวล9อย่างเงี้ย damage หลักๆก็อยู่ที่ลาพิษเลยนะ กับเจ้านกเนี่ย combo กันใช้ผัวกับลาพิษ เจ้าโซเฟียเนี่ยใช้กรณีที่เราเจาะแถวกลางไปไม่ได้นะ อาจจะเจอตัวแข็งๆเงี้ยก็เอาโซเฟียไปเตะนะครับ หรือว่าใครที่แบบผัวแรงลาพิษแรงมากๆแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะอาจจะใช้เป็น ใครมีอีฟิตเนี้ยก็ใช้อีฟิตก็ได้นะแต่ผมไม่มีนะ ทีมนี้ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าทีมเผาอีกแล้ว มีเจ้านกเวล7ผมว่าน่าจะชนะแต่ว่าต้องระวังอีฟิตดีๆนะอีฟิตเวล8อีฟิตแรงมากนะ เดี๋ยวเราเริ่มไปด้วยการเร่ง turn ก่อนครับ เร่ง turn ขึ้นไป ครับเดี๋ยวเราชะลอรอมานานหน่อยนะ ถ้าเขาใช้ skill มาผมจะเคาน์เตอร์ด้วยโซเฟียนะครับ นี่ยังโอเคอยู่นะแล้วเดี๋ยวเราใช้ลัง buff เพราะเราหน่วง mana ไว้เราไม่ได้ใช้ไวเกิน โอเคอยู่นะ อ่ะ จริงๆผมควรใช้ลาพิษนะครับเพราะว่าข้างหน้าเป็นไฟ2ตัวเงี้ย แต่ไม่เป็นไรนะ พาดินตันไปแล้วก็ฮิวเจ้าแถวหน้าเราขึ้นมาหน่อยนะ โอเคอีฟิตเขาใช้ skill แล้วนะ ลาพิษลุย โอเคฮาปุเขา buff เจ็บนะเจ็บนะ คุณผมไม่ค่อยได้ใช้เลยเห็นไหมเพราะว่า คือเราไม่ได้หวัง damage เราไม่ได้หวัง stun อะเราหวังรีด damage ให้ไวที่สุดอะ ป้าบ ผมใช้ผัวละ โอเคเขาลบไอ้นี่เรานะลบคาถาเรา ผัวผมจะตายแล้วนะโดนไฟไหม้ ตันไปปึ๊บหิวขึ้นมาโอเคสวยงาม damage หลักเราจะกลายเป็นนี่แล้วนะทีเนี้ยกลายเป็นลาพิษตัวเดียวแล้วนะ เพราะว่าเจ้าผัวเราตายไปแล้วนะถ้าผัวเราตายอย่างเงี้ยเราเล่นยากนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรารอ เรา stun เขาไปก่อน เราไล่เก็บ ผมจะเก็บเจ้า ลาพิษเขาก่อนอุ้ยทันปะเนี่ยโอเคทันอยู่ มัน stun ไวนะครับ skill เมื่อกี้คาถา อ่ะ ก็เดี๋ยวใช้เจ้าเอนอฮิวขึ้นมานะ อุ้ยไม่ทันเขากดก่อน แย่แล้วแย่แล้วอย่างนี้แย่อย่างนี้แย่ บางทีก็ต้องรอเขาเคาน์เตอร์จังหวะเขาจะกดเคาน์เตอร์นะ โอเค ทำไมผมต้องรอจังหวะเคาน์เตอร์ใช่ไหมผมจะเอาโล่ไง ไม่งั้นผมจะโดน damage ฟรีนะครับ เวลาเล่นลาพิษแถวหลังสุดเนี่ยพยายามรอกดจังหวะเคาน์เตอร์นะครับ เห็นไหม เราได้ค่าด้วยเราได้โล่คืนด้วย ถ้าเรากดไปก่อนเนี่ยเราจะโดนเขา skill ใส่นะ แล้วเราก็จะเพิ่งสร้างโล่ที่หลังอ่ะมันจะเสียโอกาสนะครับ เหมือนจะแพ้เลยนะตอนนี้ โอเคเขาฮิวไม่ขึ้นเหมือนกัน แอนิเมชันบางตัวมันเร็วนะครับเราต้องกะจังหวะดีๆแย่แล้ว เฮ้ยเขาไม่กดโอเคอยู่ เฮ้ยไม่ได้ว่ะผมน่าจะแพ้นะตอนนี้ ไม่ได้ถ้าไม่กดก็แพ้แล้วแพ้แล้วโอเคนะ <laughs> พลาดเองนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวใช้เจ้าเอนอฮิวขึ้นมานะ อุ้ยไม่ทันเขากดก่อน แย่แล้วแย่แล้วอย่างนี้แย่อย่างนี้แย่ ครับ เราลองเล่นอีกรอบหนึ่ง ก็ให้ดูว่าถ้าเล่นดีๆกว่านี้เมื่อกี้ผมชนะนะ แต่ว่าเมื่อกี้พลาดเองนะครับ ทีมนี้น่าจะยากตรงมีนกแก้วนี่แหละเราสาดสถานะเข้าไปยากนะครับ เดี๋ยวรอ โอเคยังไม่ต้องนะ ปล่อยเขาเร่งไปนะครับ เขาไม่ใช่ skill เลยว่ะ เขารอเคาน์เตอร์เราไม่เป็นไรเราเก็บคุณได้นะ โอเคถึงเขาแข่งเขาก็แข่งแถวหน้านะครับ ผมจะใช้ลาพิษเจาะแล้ว เพราะว่ามีราคาที่เป็นธาตุไฟครับ ทำ damage ได้ดีอยู่ ตัวนี้คือแย่ตรงที่ว่าการ์ดไม่ขึ้นมือนะ ตันไปก่อนดีกว่า เบอร์นาร์ดเพิ่งจะมาเองดูดิ อย่างเงี้ยมือเราเน่าโอกาสแพ้เราสูงนะครับ โอเคไม่เป็นไรเรามีล้างนะ พยายามล้างไปเลยนะครับเพราะว่าเรามือเน่านะ ล้างไปมันก็ได้มานาด้วย โอเคไม่เป็นไร เอาเน่าเปื่อยมาแล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่ง พยายามยืนให้นานอ่ะเพราะว่าเขามีตัวที่น่ารำคาญอย่างไอ้นกแก้วนะครับ ตันด่วน น่าเก็บไปตันเจ้านกแก้วอ่ะ ผมน่าจะเล่นพลาดไปเอง โอเคสวยอยู่สวยอยู่ โอ้โหถึกจัง ถึกเกิน โอเคได้อยู่กลางอาณาเขตแป๊บ ปึ้ง กันตายก่อน อ่ะทีนี้คือเล่นได้แล้ว เพราะว่าเราถึกนะ เพราะว่าเราเสียตัวไปน้อยเห็นปะเขาเสียไปเยอะแล้ว เดี๋ยวแถวหลังอะเราใช้เจ้าลาพิษไปกันเป็นตัวเก็บนะครับ ดึงการ์ดผัวขึ้นมาจริงไม่ต้องดึงก็ได้นะมีการ์ดไอ้นี่อยู่ เน่าเปื่อยอะ เตะไม่เข้าเตะไม่เข้ามีบัฟ เอายอมเลย <laughs> เขาไม่ยอมใช้นกแก้วอ่ะไม่งั้นเขาอาจจะสู้ผมได้นะ นกแก้วมันได้ตั้งต้านทานได้อะไร โอเคนะ เห็นไหมว่าทีมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายมากเลยนะแต่ว่าเราต้องแบบเร่ง damage ให้จบไวๆอ่ะ พยายามเร่ง damage ให้ได้มากที่สุดอ่ะรีด damage ไวๆ ผมน่าจะไต่ขึ้น 3,000 ได้สบายๆนะ ช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยได้มาเห็นหน้ากันนะครับเพราะว่าผมติดสอบอยู่นะ ก็หลังจากอาทิตย์นี้ก็สบายแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์อะไร stream กันให้ดูกันด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเกมที่จะเปิดใหม่ก็จะเป็น ROX นะเดี๋ยวเกมเปิดผมจะมาเล่นให้ดูด้วยใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับอ่ะและใครที่สนใจแพ็คของเกม Summoners War Lost Centuria เนี่ยสามารถเติมได้ผ่านทางร้าน Junebiko Shop ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ติ้งนี่มีแพ็คที่แนะนำนะแล้วก็ สามารถ add ได้ผ่าน Line Facebook ที่ขึ้นบนหน้าจอ แล้วก็คลิกผ่านที่ใต้ description ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเติมถูก แล้วก็ปลอดภัยด้วย อ่ะผมเติมกับร้านนี้ประจำนะไม่ต้องห่วงเลยร้านเปิดบริการมามากกว่า2ปีแล้วนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับใครที่สนใจก็สามารถไปจัดตามได้นะ deck นี้ค่อนข้างถูกและเล่นง่ายนะครับ หรือว่าใครอยากให้ลอง deck อะไรก็ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ